ขาตั้งกล้องแบบขาเดี่ยวแบบนี้หรือว่า MONOPOD นะครับราคาถูกกับราคาแพงเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันแล้วเราจะเลือกซื้อแบบไหนดีวันนี้นะครับเรามาดูกัน สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของตัว MONOPOD หรือว่าตัวขาตั้งกล้องแบบขาเดียวแบบนี้นะครับตัวขาตั้งกล้องเนี่ยมันมีหลากหลายแบบนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของตัวขา MONOPOD หรือว่าตัวขาเดี่ยวแบบนี้เปรียบเทียบกันระหว่างตัว MONOPOD ที่มีราคาถูกกับราคาแพงเนี่ยมันมีตรงไหนที่มันแตกต่างกันบ้างนะครับแล้วก็อะไรที่ทำให้มันแพงแล้วก็ถูกกว่ากันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งพูดคุยกันถึงเรื่องนี้นะครับแต่ก่อนอื่นผมเกริ่นก่อนเลยนะว่าตัวขา MONOPOD ตรงนี้เป็นตัวขาตั้งกล้องที่สำหรับไว้ใช้งานวิดีโอก็ได้หรือว่างานภาพนิ่งก็ได้นะครับ หลักๆเลยที่เราเคยเห็นสำหรับงานภาพนิ่งนะครับสำหรับคนที่ดูกีฬาบ่อยเราจะเห็นริมสนามนะครับเวลาเขาใช้เลนส์ telephoto ระยะ 200 300 600 1000 อะไรอย่างนี้นะครับที่มีกระบอกเลนส์ใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดถือถ่ายแบบนี้ช่วงระยะเกมการแข่งขันเนี่ยรับรองว่าเมื่อยแน่ๆเพราะฉะนั้นไอ้ตัวขา MONOPOD ตัวนี้มันเลยมีความสำคัญมากๆเลยนะครับกับงานภาพนิ่งที่ต้องใช้เลนส์ telephoto นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายงานกีฬางานถ่ายอีเวนต์ต่างๆงานแต่งงานบวชอะไรต่างๆนะครับหรือใครที่ถ่ายพวกนกนะครับที่ใช้เลนส์ระยะ 600 700 800 อะไรเงี้ยที่เป็นเลนส์กระบอกใหญ่ๆหนักๆเขาก็ใช้ตัว MONOPod ตัวนี้นะครับมาช่วยทุ่นแรงเวลาเราไปถ่ายพวกงานแต่งหรือว่างานบวชอะไรก็ตามนะครับที่เป็นเกี่ยวงานอีเวนต์งานมงคลต่างๆเนี่ย เวลาถ้าเกิดเราใช้เป็นขา tripod นะครับคนค่อนข้างเยอะเวลาทำพิธีนะครับเขาจะไม่นิยมใช้เป็นตัวขา tripod หรือว่าขาตั้งกล้องแบบ3ขานะครับเขาจะนิยมใช้เป็นตัว MONOPod แบบนี้นะครับเพราะว่ามัน move ได้เร็วคล่องตัวแล้วก็กินพื้นที่ในการตั้งขาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับระหว่างตัวขา MONOPod แบบถูกกับแบบแพงนะครับคร่าวๆว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างต้องบอกก่อนว่าขา MONOPod เนี่ยมีทำออกมาหลากหลายแบรนด์หลากหลายราคามากๆเลยแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะยก2ตัวอย่างที่มีอยู่ติดตัวผมนะครับราคาถูกกับราคาแพงว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้างอันดับแรกเลยเวลาเราใช้ขา MONOPod เนี่ยที่เราจะดูก็คือเรื่องของตัวล็อกนะครับข้อแรกเรื่องของตัวล็อกต่างๆนะครับตัวล็อกเวลายืดขาแบบนี้เราจะดูตรงนี้นะครับมันจะมีหลักๆอยู่2แบบก็คือแบบหมุนแบบนี้ อันนี้คือแบบหมุนนะครับที่ผมใช้มาก่อน ปึ๊บนี่อันนี้คือแบบหมุนแล้วก็ยืดออกแบบนี้นะครับเวลาเราต้องการที่จะเพิ่มระดับความสูงกับอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบ grip lock นะครับหรือว่าปลดล็อกนั่นเอง มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนี่ครับ MONOPod ที่มีตัวล็อกแบบนี้มันจะเป็นตัวกดล็อกแบบนี้ กดล็อกแบบนี้ ทั้ง2แบบนี้มันมีข้อดีข้อแตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้ปลดได้ไวทำงานได้คล่องแคล่วนะครับแต่ว่าไอตัวน็อตพวกนี้มันชอบคลายออกเราต้องคอยไขมันอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับที่เป็นตัวล็อกแบบนี้แต่ว่าตัวนี้หมุนได้ช้ากว่าทำงานได้ช้ากว่าแต่ว่าเวลาล็อกไปแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมั่นคงนะครับอันนี้ราคาถูกก็จะเป็นตัวล็อก2แบบประมาณนี้นะครับหลากหลายรุ่นที่ทำออกมาสำหรับ MONOPOD สำหรับตัวล็อกของตัวแพงอันนี้ถือว่า ผมแทบจะไม่ค่อยเห็นกับตัว MONOPod ส่วนมากนะครับ MONOPod ส่วนมากเลยที่เราเห็นก็คือเป็นตัวล็อกแบบบิดแบบนี้กับตัวล็อกแบบ grip lock ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะส่วนตัวเนี้ยตัวแพงที่ผมได้มาอันนี้เป็นแพงที่สุดแล้ว 5,000 กว่าบาทนะครับที่ผมมีอยู่ คือมันแค่ปลดล็อกตรงนี้เองแล้วก็เลื่อนขยายออกแบบนี้ได้เลยตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด 5,000 กว่าบาทเนี่ยยอมจ่ายแน่นอนถ้าเกิดเป็นตัวล็อกที่ทำงานได้คล่องแคล่วปลดล็อกด้วยมือเดียวนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับแต่ถามว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมเราก็ใช้ได้ครับอันจะใช้ได้ดีด้วยแต่ว่ามันจะช้ากว่ารุ่นใหม่ๆที่ออกมาเท่านั้นเองก็คือรุ่นแบบนี้ที่มีตัวล็อกแบบนี้ของ iFootage นะครับปลดล็อกมือเดียว 2 เรื่องของวัสดุแน่นอนครับราคาหลักพัน 2,000 3,000 นะครับส่วนมากที่เราเจอกับตัวขา MONOPod พวกนี้ก็คือเป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นขา tripod แบบนี้แล้วก็ตัว MONOPod ของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแบบพลาสติกน้อยมากที่เราจะเจอเป็นแบบอลูมิเนียมหรือว่าโลหะนะครับส่วนมากที่เขาทำออกมาก็คือแบบพลาสติกนั่นเองแต่ว่าราคาหลัก 4,000 5,000 6,000 7,000 ก็คือหลักราคาแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยวัสดุส่วนมากเนี่ยเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับคาร์บอนไฟเบอร์ก็ได้เรื่องของความเบานะครับแต่ว่าแข็งแรงคงทนส่วนตัวนี้วัสดุของอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็จะไม่ขึ้นสนิมนะถ้าเกิดเป็นโลหะเนี่ยมันจะขึ้นสนิมส่วนมากเขาจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับเวลาไปเจอพวกน้ำพวกฝนอะไรต่างๆเราก็สามารถที่ใช้งานได้นะโดยที่มันไม่ขึ้นสนิมนะครับก็คือหลักๆของวัสดุที่ทำให้ราคาเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดราคา MONOPod ราคาถูกก็จะเป็นแบบพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับหลากหลายรุ่นเลยส่วนที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อยเขาก็ใช้เลือกเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างกัน3นะครับเรื่องของฟังก์ชันในการใช้งาน MONOPod ทั่วไปราคาถูกๆ 1,000 2,000 เนี่ย ส่วนมากก็จะเหมือนกันเกือบทุกแบรนด์เลยคือมีขา tripod แบบนี้แล้วก็บิด เพื่อจะปรับขนาดความสูง ปรับขนาดความเตี้ยเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านบนแน่นอนว่าก็เป็นตัวหัวเกลียวเอาไว้ใส่ตัวหัวบอลนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขา tripod แบบนี้นะครับ เวลาหมุนล็อกออกมาถามว่าเอาออกได้ไหมก็เอาออกได้สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ตัวขา tripod แต่ว่ามันเป็นเกลียวแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้เฉพาะตัวนี้ก็ได้ออกไปถ่ายสำหรับคนไม่อยากใช้ตัว tripod แบบนี้นะครับ ขา tripod แบบนี้ให้มันเกะกะก็เอาออกไปแค่นี้ได้นะครับ แต่ว่าฟังก์ชันมีแค่นี้คือถอดขา tripod ได้นะครับ ถ้าเกิดอยู่กับขา tripod ก็สามารถเอนได้แบบนี้นะครับ ยืดหดได้แค่นั้นเองมีมือจับเป็นโฟม แต่ว่าตัวที่มันมีราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับเขาก็จะมีฟังก์ชันเด็ดๆที่จะคอยมาสู้กันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ที่ผมมีอยู่เนี่ยฟังก์ชันเด็ดของเขาเลยก็คือสามารถที่จะ เหมือนตอนแรกที่ผมบอกไป คือตัวล็อกเนี่ยแน่นอนเลยคือเป็นทีเด็ดของตัวนี้เลยของ monopod ตัวนี้เลย ปลดล็อกทีเดียวแล้วก็ยืดได้แล้วก็ยืดได้ยาวมากๆนะครับ สูงมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีพวกรายละเอียดต่างๆ ที่มันต่างจากตัว monopod ราคาถูกๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมีตัวเลขบอกความสูงว่าความสูงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ มือจับแน่นอนว่าเป็นโฟมช่วยยึดจับให้มันนุ่มมือขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันที่เด็ดมากกว่านั้นนะครับ ก็คือตัวนี้เวลาปลดล็อกอะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า monopod ที่มันมีราคาขึ้นมาหน่อยไอ้ขาพวกนี้มันก็จะเป็นแบบโลหะแล้วนะ ส่วนสำหรับที่ไม่ได้แพงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของตัวปลดต่างๆเนี่ยมันจะออกแบบมาได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าราคามันแพงกว่า เขาก็ดีไซน์ออกมาให้มันเจ๋งกว่า วิธีการใส่ขาตัว monopod เข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดเป็นราคาถูกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือต้องแบบ manual ที่เราเคยใช้มา เหมือนเดิมๆเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวล็อกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต้องใช้เวลาในการติดตั้งนานพอสมควรนะครับ อย่างเงี้ยถ้าเกิดผมต้องการถอดตัวเฉพาะตัว monopod เนี่ยออกไปใช้งาน ผมก็แค่กด เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบ Quick Release นะต้องการกลับมาใส่แป๊บเดียวไม่ถึง 2 วิ แต่ว่าตัวนี้ต้องขันเข้าขันออกเนี่ยค่อนข้างนานอยู่ แต่ว่าตัวนี้ปุ๊บรูดตัวปลดล็อกแบบนี้ลงมาปั๊บแล้วก็ถอดออกมาได้เลย แล้วก็เอาตัวเฉพาะขา monopod แบบนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ แล้วยังไม่พอเขามีพวกรายละเอียดต่างๆ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นแบบนี้ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ตัว tripod หรือว่า 3 ขาตรงนี้ ก็เอาเก็บไว้ได้ แล้วก็เอาเฉพาะจุกตรงนี้นะครับมาใส่ นะถ้าเกิดเป็นตัวที่มีราคาหรือว่าการดีไซน์หรือว่าแบรนด์ดีๆหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีไอตัวจุกตรงนี้มาให้กันลื่นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีจุกตรงนี้เป็นจุกยางนะครับ เวลาเราไปวางมันอาจจะลื่นพรึดอย่างนี้ได้นะครับ แต่พอมีจุกตรงนี้เขาใส่ใจรายละเอียดมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเป็นยางกันลื่น ยังไม่พอแค่นี้นะครับสำหรับตัวดีไซน์ที่มีราคาสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ใช้ขาตัว MONOPOD แบบนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะปลดเอาตัวนี้ออกมาตัวเพจแบบนี้นะครับ เพจกลมแบบนี้มาติดตั้งแบบนี้ที่จะมาตั้งแบบ Table Top อะไรอย่างเงี้ยถ่ายพวก Insert อะไรต่างๆนะครับ บนโต๊ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้เป็นแบบ Low Profile แบบนี้ได้ด้วย เวลาเราใช้งานเราก็ทิ้วขึ้นทิ้วลงได้นะครับ pan ซ้าย pan ขวาได้ หรือว่าจะตั้งไว้บนโต๊ะนะครับ เพื่อ insert บรรยากาศงานต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ราคาถูก 2,000 กว่าบาทเนี่ยไม่สามารถที่จะทำแบบตัว 5,000 แบบนี้ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเรื่องของการดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยตัวแพงก็ค่อนข้างที่จะใส่ตัวรายละเอียดของฟังก์ชันเข้ามาเยอะหน่อยนะครับ สรุปเลยนะครับหลักๆที่มันแตกต่างกันนะครับ ก็คือเรื่องของราคาถูกแพงแน่นอน แล้วก็ 2 เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการผลิตนะครับ ความเนี้ยบความสวยงามในการผลิต ความคงทนนะครับในการใช้งานได้กันแบบยาวนานนะครับ ตัวแพงๆอ่ะมันก็จะมีการผลิตที่เนี้ยบ แล้วก็เลือกใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับ ส่วนตัวถูกเขาก็ใช้วัสดุที่รองลงมานิดนึงนะครับแต่ก็ใช้งานได้เหมือนกันแหละนะครับ ขึ้นอยู่กับความซีเรียสของแต่ละคนแล้วกัน 3 เรื่องของฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ลูกเล่นนั่นเองนะว่าไอตัวถูกเนี่ยลูกเล่นส่วนมากนะครับ ก็จะมีแค่ยืดหดได้นะครับ ตัวถอดขา MONOPod ออกแค่นั้นเอง แต่ส่วนตัวที่มันแพงๆออกมาปีใหม่ๆนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ที่เขาผลิตขึ้นมาเพื่อแข่งขันกันนั่นเองนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย มีฟังก์ชันในการใช้ MONOPod ได้หลากหลาย ยืดได้รวดเร็ว ถอดขาแบบ Quick Release นะครับ เอามาใส่เป็น Low Profile ไม่ใช้ก้านตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะนำกลับมาติดตั้งก็ค่อนข้างไวนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นความแตกต่างกันนะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็คือเรื่องของแบรนด์แล้วก็เรื่องของศูนย์การรับประกันนั่นเองนะครับถ้าเกิดมันมีแบรนด์เนี่ยแน่นอนว่าตามร้านกล้องทั่วไปเขาก็จะนำมาขายนะครับ ก็จะมีพวกศูนย์ไทยรองรับนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ความพึงพอใจ ถามว่าทั้ง 2 ตัวนี้มันใช้งานได้ไหม ใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เราจะมี product ตัวไหนถูกกลางแพงมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ